ยว่าฉันล้างส้วมหาเงินส่งโรงเรียนเด้อลูกเอ๋ยถ้าแม่ตายมันก็ของของผมอยู่ดีโอ้ ชีวิตสุดเศร้าหัวอกคนเป็นแม่ลูกชายก็เป็นห่วงไอ้ผัวก็ต้องป้องกันเพราะเขาเป็นคนดูแลลูกทำพังผานแบบนี้อีแม่สิไปสังใดล่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฝรั่งเลิกเรียนพอดีนะคะ มาเข้าพูดเรื่องราวเลยให้มามาทำวิดีโอก่อนลูกนะสวัสดีครับนะคะ มาเริ่มต้นเลยนะคะ ต้องขอออกตัวก่อนค่ะว่าเรื่องของหนูเนาะไม่เอ่ยชื่อกันนะคะ อ่าคงไม่ใหญ่เท่ากับพี่ๆอ่าเรื่องของพี่ๆในเพจของยายจ๋าแต่มันก็หนักอืมคือมันทุกข์ในหัวใจ หนักหนาอยู่นะคะเรื่องมีอยู่ว่าก่อนเจอสามีเนาะ อ่าฝรั่งเหมือนกันเนาะให้เอ่ยว่าฝรั่งละกันนะคะ น้องมีลูกติดคนไทยก่อนนะไอตอนนี้กำลังวัยรุ่นเลยยี่สิบเอ็ดปีนะคะอยู่เมืองไทยสามีเลี้ยงดูตั้งแต่อายุเก้าขวบส่งเสียทุกอย่างแต่พอเขาเริ่มโตเราให้เขาแยกออกไปอยู่เองหัดทำงานนะคะอยู่ในเมืองไทยนะคะหัดทำงาน พาร์ทไทม์ส่วนค่าเทอมยังส่งอยู่แต่พอเขาเริ่มโตอายุสิบแปดหนูก็ได้วีซ่ามาประเทศนี้นะคะพอดี เนาะ เขาเลยต้องอยู่ในไทยเพียงคนเดียวบ้านหนูเป็นคอนโดมิเนียมค่ะแต่นี่เป็นห้องที่สามีซื้อให้ครบรอบเป็นแฟนกันไม่ได้ให้ลูกอยู่พอมาอยู่ที่นี่ก็ปิดไว้ แต่เรื่องมันเกิดขึ้น ก็ตอนที่ลูกแอบไปงัดห้อง เอาเพื่อนมาสังสรรค์เสียงดัง เอาผู้หญิงมาหามากินมานอนมาทิ้งขยะ ทำของเสียหาย ค่าไฟแพงมากเราตำหนิไปให้ช่างไปเปลี่ยนกุญแจก็ทำเอาอีกรอบนะคะเพราะมันอยู่สบายกว่าห้องของตัวเองแถมมาค้นหาเอกสารของเราว่ามีสมบัติอะไรไหมในห้องคอนโดของแม่เนาะหนูกลัวเสียผัวคนนี้ไปเพราะเขาเริ่มโมโห อ่า เริ่มนะคะรำคาญมากขึ้นเนาะ มันเกินความอดทนรู้อยู่รู้กินเนาะพูดกับลูกนะคะรู้อยู่รู้กินไม่เป็นไรเลยบอกลูกว่าขอเถอะอย่ามาทำนิสัยแบบนี้ดวงคนเราน่ะมีขึ้นมีลงถ้าเขาหมดรักเพราะไอ้สันขวานของมึงนะอันนี้บอกลูกนะ ไม่ดี ความซวยจะมาลงที่แม่ด้วย อย่าเอาความลำบากมาให้แม่ กว่าจะมาถึงวันนี้มันเหนื่อย ล้างส้วมส่งโรงเรียนนะไม่ใช่คนรวยว่าฉันล้างส้วมหาเงินส่งโรงเรียนเด้อลูกเอ๋ยบ่แม่นคนรวย พูดแล้วก็ร้องไห้ อืมไม่เข้าหูเลย สอนไปก็แค่นั้นทำอีกจนเป็นสันขวานนะคะจนเป็นสันดานเนาะอืมลับหลังเก่ง และที่เจ็บมากที่สุดคือ ถ้าแม่ตายมันก็ของของผมอยู่ดี โอ้ยคำตอบของลูก แม่จะห่วงไปทำไม อันนี้พูดเองนะ ถ้าแม่ตายนะมันก็เป็นสมบัติของผมป้า ปัดโต้ เออ กูยังไม่ตาย อันนี้ตอบเองนะคะ จะอะไรนักหนา แค่ห้องโอ้ยทำไมต้องให้ อยู่หอ ห้องพัดลมแคบๆ อายเพื่อน นะ แถมโทรไปใส่ไฟกับพี่ชายหนูซึ่งเป็นลุงของเขาไม่ถูกกัน พี่ชายหนูกับแม่เป็นแม่ที่รักและแต่พี่ชายขนาดที่ว่ารวมหัวกันเอาห้อง นะ เอาสมบัติของหนูในระหว่างที่หนูไม่อยู่เนาะแอบพากันมาหาเอกสารโดยอ้างว่าหนูไม่สบาย เลยมาทำแทนนะคะสุดท้ายแล้วหนูก็ทุกข์สุดๆ จนตอนนี้ประกาศขายแล้ว จะย้ายไปอยู่จังหวัดอื่นให้เขาด่า เขาว่าไม่เอาพี่เอาน้องก็ได้ มันหลายครั้งจนชีวิตจะหมดตัวอยู่แล้ว แต่ก็โชคดีผัวไม่ทิ้งอ่าดีชบุญนะคะ แล้ววันนั้นทุกหลายนั่งดูมือถือไปเรื่อยๆ มาเจอคลิปยายจ๋าโผล่มาพอดี เมาดูทั้งน้ำตาแตกเลย วนดูจนแบตหมด เพราะไม่มีใครให้ปรึกษา และหลังจากวันนั้นก็ไล่ดูกดติดตาม ตั้งแต่ทั้ง YouTube และเพจนะคะ ทุกวันนี้มีญาติเหมือนไม่มี ถามหาแต่เงินมาขุดทองเหมือนพี่ปองว่านั่นแหละ <laughs> โอ้ยนะคะ ฟังคลิปยาวจนถึงคลิปพี่ปองนะคะ คนพวกนี้เลือดในอกแท้ๆถมเท่าไหร่ไม่มีวันเต็มสักที ใจคนจะฆ่ากันให้ตายเลยหรือไงนะพี่จ๋าเอ้ยค่ะยาวหน่อยแน่ นะจากใจจริงๆทุกหลายมีอะไรจะให้ คำแนะนำบอกนะคะยินดีค่ะถ้าเป็นหนทางหลุดพ้น ลูกหนูนิสัยนะทำเรื่องจริงๆนะทำเรื่องเสร็จแล้วก็หนีหายปิดมือถือไปเลยบล็อกไลน์นะเนาะไปอีกทั้งที่ คนที่ควรจะโกรธคือเรานะ ใหญ่มะใหญ่ขนาดไหนพูดแล้วก็โอ้ยนะเออ เหมือนขี้เถ้าอยากเอาขี้เถ้ายัดปากมันให้ตายซะศูนย์หลาย <laughs> ทำผิดแล้วปิดโทรศัพท์บล็อกนะโอ้โหเหมือนเราทำผิดเลยทำโทษไอ้แม่นี่ห่วงแทบตายไอ้คำพูดว่าอยากไอ้ขี้เถ้ายัดปากนี่คืออืมนะหัวอกคนเป็นแม่นี่รู้สึกเลยลูกผิดหรือถูกเงียบไปไอ้ยายจ๋าก็คิดฮอดลูกหลานอยู่นี่ละ <laughs> หัวอกเดียวกันนะคะมีอะไรไม่เคยมาพูดคุยมาเล่าออชอบลับหลัง ไปคุยอวดคุยโม้ทั้งที่แม่ก็เป็นแค่คนทำความสะอาดอายเพื่อนถ้าไม่มีฐานะสังคมไม่ยอมรับมือถือต้องแพงรุ่นใหม่มีรถมีคอนโดกลางใจเมือง นี่คือคนรอบข้างมาเล่าให้ฟังทั้งๆนั่นแหละอยากได้อยากมีจนบุกลุกล้ำเส้น เลยตัวนะคะอืมนี่คือหัวใจหัวอกคนเป็นแม่เจอลูกที่ไม่เข้าใจแม่ทำความความสะอาดเนาะผลักดันให้เรียนรู้สอนยังไงเขาก็ไม่เข้าหูนะเพราะฉะนั้นวันนี้หัวอกคนเป็นแม่ยายจ๋าก็เป็นแม่คนหนึ่งถ้าเขาเก่งเราก็ต้องปล่อย เอาจริงๆปล่อยให้เขาสู้ชีวิตอย่าไปเสริมอย่าไปเติมก็เหมือนกับการกิเลสถ้าเรายังยืยื่นให้นะคะเขาก็จะไม่รู้ความทุกข์ความยากอันนี้นะคะเราคุยกับเจ้าของวิดีโอเลยเนาะขอเสริมเติมท้ายวิดีโอว่าเราจะต้องเข้มแข็งและถอยหลังสิ่งที่มีเก็บรักษาไว้ในวันข้างหน้าเพราะเราจะพึ่งลูกไม่ได้เลยคำว่าสมบัตินะห่วงไว้ทำไมตายไปก็เป็นของลูกนะจงคิดคำนี้เลยว่าวันนี้เขายี่สิบเอ็ดปี ชีวิตเขาเป็นของเขาเขาต้องยืนหยัดด้วยด้วยตัวเองในเมื่อพ่อแม่วางให้แล้วเขาไม่ยอมยืนให้ถูกต้องและทำไม่ถูกเราก็ต้องเข้มแข็งตัดหลัง ตัดใจ ไม่ได้ตัดทิ้ง ถอยหลังมายืนหยัดและรักษาสิ่งที่มีไว้ดูแลกายใจเรา อ่าปล่อยไปสักพักเก่งขนาดไหนแล้วเขาจะรู้สึกแต่เพราะเราคิดคำว่าเป็นลูกอืมห่วงทุกข์ก็ต้องก้าวยื่นยื่นจนเขาเคยตัว กับเลี้ยงเขาไม่โต นะคะกับกายทำให้เขามองแต่เรื่องตำหนิติ เตือนมาทางเราเพราะฉะนั้นเข้มแข็งนะคะขอบคุณเรื่องราวนี้มีหลายๆคนที่เลี้ยงลูกไม่โตมันอาจจะเป็นความผิดที่เราเพราะเรารักเขามากรักเขามากอยากให้เขาได้ทุกอย่างกับการที่บอกว่าโทรศัพท์ก็ต้องรุ่นใหม่อันนู้นอันนี้การโชว์เพื่อนนี่ก็เป็นข้อหนึ่งเขาต้องได้แล้วเราให้เขา คิดว่าตรงนั้นจะซื้อความรักมันไม่ นะคะเขาต้องฝึกการรอการอดทน นะร่วมด้วยช่วยสร้างไปด้วยกันมันจะดีกว่านี้เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเหลือเพียงอย่างเดียวบอกเลยว่ารักษากายรักษาใจ เนาะปล่อยให้เขาสู้ ไปในแบบของเขายิ่งเขาปิดโทรศัพท์บล็อกเราปิดไลน์เราปล่อยเลยค่ะ อ่าคอนโดขายได้ขายค่ะนะจะย้ายไปอยู่ตรงไหนเรายังมีสามีให้นึกถึงคนคนตรงนี้ถ้าไม่มีคนคนนี้นะคะเรายิ่งจะลำบากในวันข้างหน้าและวันนี้เรามีอะไรถอยหลังมาย้อนดูตัวเองเงินในบัญชีเก็บไว้ยามเราเจ็บป่วยมีหรือยังนะคะอ่าถ้าเกิดอะไรขึ้นหรือผิดพลาด ฝรั่งทิ้งสามีทิ้งเราจะอยู่ยังไง ไม่ต้องคิดเลยนะว่าจะหวังพึ่งลูกนะเพราะทุกคนพึ่งเรามาตลอด หัวใจตรงนี้เลยย้ำซ้ำนะ จิ้มมันให้เจ็บเลยว่าเราเป็นคนช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนให้เขาสบายทำให้เขาเสียนิสัยทำให้เขาเป็นนิสัยแบบนี้เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราก็ต้องหยุดเซฟ ถอยหลังมาเก็บให้กับตัวเองและปล่อยไป การที่หลบหลีกหลายๆคนบอกว่าเลี่ยงที่จะไปอยู่อีกที่นึงโดยที่ไม่ให้เขาเห็นเนี่ยอันนี้ถูกละหนึ่งเราไม่ต้องโต้ตอบสองเราไม่ต้องถ้าเห็นหน้าแล้วอดที่จะใจอ่อนไม่ได้สามการเจอกันแล้วคำพูดคำจามันกระแทกกระทั้งกันคนที่เจ็บที่สุดก็คือหัวอกคนเป็นแม่เนาะอย่างเราที่ยังไงยังไงก็ตัดลูกไม่ได้แต่ลูกสมัยนี้ยายจ๋าเชื่อเลยเขาหันหลังไปชีวิตเขาเดินไปข้างหน้าเขาคิดไปข้างหน้านะคะอันนี้เปรียบเทียบลูกยายจ๋าเช่นกันเขาไม่หวนมาหรอกแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาลำบาก เดี๋ยวเขาก็ถอยหลังมาเองเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสติ เซฟเก็บ อืมรักษากายใจ เพื่อรอดูเขาเดินถอยหลังกลับมาหาเราพี่น้องขา จริงๆใครคิดยังไงนะคะเสริมเติมให้ยายจ๋าด้วยถ้าใครคิดต่างหรือมีข้อมูลต่างนะคะช่วยคอมเมนต์ให้กับยายจ๋าด้วยเนาะช่วยกันออกความคิดเห็นนะคะบรรดาแม่ๆเนาะเป็นกำลังใจให้หัวอกคนเป็นแม่ที่แสนเจ็บปวดกับลูกคนหนึ่งนะคะคือเลือดของเราเนี่ย นะคะไปด้วยกันเนาะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณทุกท่านขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ขอบพระคุณทุกเรื่องราวจ้า